ນ້ຳມັນກໍຊິຂຶ້ນມາເນາະ. ຄັກອີ່ຫຼີນີ້ ຂຸດປະມານ 5-6 ແມັດພີ່ນ້ອງ. ຍາມແລ້ງກໍເບິດແມ່.
ຍາມແລ້ງກໍໄດ້ໃຊ້ຢູ່
ໄດ້ໃຊ້ ແຕ່
ຖ້າໃຊ້ໃນຄອບຄົວກໍກຸ້ມຢູ່ ແຕ່ວ່າໃຊ້ສອງຄອບຄົວນີ້ບໍ່ກຸ້ມນະ.
ມັນລົງເນາະ.
ແມ່ນໆ.
ແມ່ນແຫຼະ. ອັນນີ້ຍາມຝົນມັນກໍຂຶ້ນມານີ້ພີ່ນ້ອງ. ຕັກອາບເລີຍນີ້. ລອງຕັກດູໝົດ.
ຕັກໂລດ.
ຕັກໄດ້ບໍ່?
ລ້າງໄດ້. ລອງຕັກເບິ່ງວ່າເຢັນ.
ລອງຕັກເບິ່ງເຢັນເນາະ.
ລ້າງແຂ້ງຂາໄວ້ກ່ອນ.
ເອີ ພີ່ນ້ອງ ໃຫ້ນ້ອງຊາຍຕັກເບິ່ງເນາະ ໃຫ້ລາວມາຕັກເບິ່ງນີ້. ຊິກຫຳຊິກ. ເອີຍ ບໍ່ເຄີຍຕັກນານີ້. <laughs> ນັ້ນແຫຼະ ຊິກ ຊິກແມ. ໄດ້ລົງແລ້ວເດ້. ນັ້ນແຫຼະ. ແມ່ພີ່ນ້ອງ ດຶງຂຶ້ນມາແບບຊີ້ເນາະ ດຶງຂຶ້ນມາແລ້ວກະ ໂອ້ ນ້ຳເຢັນແມ່ນີ້.
ໂອ້ ໃສເນາະ.
ໃສເດ້ພີ່ນ້ອງ ນີ້ເບິ່ງນີ້ ສາມາດອາບໄດ້ ໃຊ້ໄດ້ເນາະ ເຮັດຢູ່ເຮັດກິນໄດ້ຕາມນັ້ນເລີຍນີ້. ນ້ຳໃສ ນ້ຳໃສດີ. ນີ້ບັນຍາກາດພີ່ນ້ອງ ບັນຍາກາດເຢັນບໍ່?
ເຢັນ.
ເຢັນຄັກບໍ່?
ຄັກ.
ທຳມະດາພີ່ນ້ອງ ນີ້ເບິ່ງນີ້ ແບບວິຖີຊີວິດບໍ່ ວິຖີຊີວິດຂອງຄົນລາວເນາະ ຕາມຊົນນະບົດ. ເຢັນຄັກອີ່ຫຼີ. ຕັກຂຶ້ນມາໃຊ້ເນາະ ຖ້າໃຫ້ງ່າຍກໍເອົາໄດຈຸ່ມລົງແຮ່ງຊິງ່າຍແຫຼະ.
ແມ່ນໆ. ຍັງທັນມີເງິນ ໄປ ຫາເງິນໄດ້ກ່ອນ.
<laughs> ໄປເດີອ້າຍ ຂອບໃຈເດີ ຂອບໃຈຫຼາຍໆ.
ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ສະຫວັດດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງທາງຝັ່ງໄທນຳຄັບຜົມ. ມື້ນີ້ເຮົາຢູ່ທີ່ບ້ານຄຳນ້ອຍ ເມືອງຈຳພອນ ແຂວງສະຫວັນນະເຂດເນາະ. ອັນນີ້ເຮົາກໍຊິພາພີ່ນ້ອງເຂົ້າໄປເລາະເບິ່ງໃນໝູ່ບ້ານເຂົາເຈົ້າພີ່ນ້ອງ. ດຽວໄປກັນເລີຍເນາະ. ອັນນີ້ເຮົາກໍເຂົ້າມາໃນໝູ່ບ້ານເຂົາເຈົ້າແລ້ວພີ່ນ້ອງເນາະ. ກ່ອນອື່ນກໍຂອບຄຸນພີ່ນ້ອງຫຼາຍໆເນາະ ບໍ່ວ່າຊິເປັນຝັ່ງໄທ ແລະ ຝັ່ງລາວ ທີ່ເຂົ້າມາຮັບຊົມ ຫຼືວ່າເຂົ້າມາຕິດຕາມ ເຂົ້າມາໃຫ້ກຳລັງໃຈເນາະ. ຂອບຄຸນຫຼາຍໆພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ເຮົາກໍຊິພາພີ່ນ້ອງມາເລາະເບິ່ງບັນຍາກາດຍາມມື້ແລງ ປະມານ 4 ໂມງພີ່ນ້ອງ ຕາມຊົນນະບົດ ສປປ ລາວເນາະ. ບ້ານເຮົາກະສ່ຳບ້ານເຮົາແຫຼະພີ່ນ້ອງ ບ້ານນອກເນາະ ກະບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍດອກ. ຜູ້ຄົນກະຊິງຽບເຫງົາແດ່ພີ່ນ້ອງ. ຊ່ວງນີ້ກະແບບວ່າ ຄືຢ່າງທີ່ຮູ້ກັນເນາະ ປະເທດລາວກະຄ່ອນຂ້າງເງິນທີ່ຈະເຟີ້ພີ່ນ້ອງ ແລ້ວກະຂອງອີ່ຫຍັງກະຊິແພງເນາະ.
หลายคนก็บ่อยู่บ้านอยู่ช่องพี่น้อง บางคนก็แบบว่าหนีไปทำงานทำการเนาะ หาเงินหาทอง อีกอย่างปัจจุบันนี่มันก็ โลกมันก็ค่อนข้างที่จะเปลี่ยนไปหลายเนาะพี่น้อง โลกปัจจุบันนี่มันเป็นโลกเงินเด้ แบบว่าทุกคนก็ต้องดิ้นรนหาเงิน บ่ว่าไผ บ่ว่าเจ้าว่าข้อย บ่ว่าแบบทุกคนน่ะต้องหาเงินพี่น้อง ในโลกปัจจุบันนี่เนาะ เพราะว่ายุคสมัยมันก็เปลี่ยนไปพี่น้อง มันก็บ่คือเก่าแล้วเนาะ ถ้าเจ้าบ่หาบ่หยังมันก็บ่ได้ ถ้าเกิดว่าเจ็บเป็นอุ่นมามันก็สิลำบากพี่น้อง เวลาไปหาแพทย์หาหมอ เฮาบ่มีเงินมีทองนี่ลำบากแฮงพี่น้องเนาะ เงินทองแบบว่า คืออย่างที่แบบฮู้กันแหละ เงินทองมันก็จริงพี่น้อง เงินทองมันเป็นของนอกกายเนาะ ถ้าเกิดว่าเฮานี่บ่ตายนี่ เฮาก็หายากเด้พี่น้อง เว้าเรื่องเงินนี่เนาะ เพราะว่าบ้านนอกเฮานี่แบบการใช้จ่ายหรือว่าหยังนี่มันค่อนข้างที่จะแบบ บางทีแบบว่ามันใช้จ่ายมันหลายกว่ารายรับเนาะ รายจ่ายมันหลายกว่ารายรับพี่น้อง รายรับมันก็แทบสิบ่ค่อยมีพี่น้อง เฮ็ดไร่เฮ็ดนาแล้วก็บางคนก็หนีพี่น้อง หนีจากบ้านจากช่องเนาะ ไปหาเงินหาทองแหละ แต่ส่วนหลายก็สิไปประเทศไทยหลายพี่น้อง ตามชนบทเนาะ แขวงสะหวันนะเขตนี่ไปหลายที่สุดพี่น้อง ไปประเทศไทยเนาะ ก็ขอบคุณประเทศไทยเนาะ เฮาก็เคยไปไทยพี่น้อง เฮาก็เคยไปทำงานอยู่ที่ประเทศไทยเนาะ ขอบคุณประเทศไทยพี่น้อง แบบว่าอย่างน้อยยังมีงานมีการให้คนลาวเฮาได้ทำงานทำการเนาะ แบบบางคนนี่ไปก็แบบสามารถเลี้ยงครอบครัวได้พี่น้อง ส่งมาให้ทางบ้านเนาะ บางคนก็เก็บเงินเก่ง แบบว่าประหยัดเอาแบบซี้นะ ก็ได้เฮือนได้ซานได้รถได้หยัง บางคนได้เด้พี่น้อง ไปหาเงินอยู่ที่ประเทศไทยเนาะ สำหรับคนที่แบบว่าเก็บเงินเก่งหั้นนะ แต่เฮาก็เก็บไปหาเงินอยู่ที่ประเทศไทย ก็รู้สึกว่าเฮาเก็บเงินบ่เก่ง แล้วก็ช่วงวัยรุ่นก็เฮาก็สิเกเรแหน่เนาะ มันก็บ่ค่อยได้เงินหั้นนะพี่น้อง บางคนเขาเจ้าแบบตั้งใจเก็บเงินเก็บหยังหั้นเด้ แบบว่าถึงเวลาเฮาเฒ่าแก่ เฮาอาจจะแบบว่าได้กลับมาอยู่บ้านอยู่ช่องแน่นอนแหละเนาะ เพราะว่านั่นมันก็บ่อนเฮาทำงาน มันบ่แม่นประเทศเฮาเด้ แบบเฮาเฒ่าเฮาแก่ไปแล้ว แบบนายจ้างก็คงสิบ่จ้างพี่น้อง เพราะว่าเฮาเบิดแฮงเลยเด้ แบบมันบ่คือวัยรุ่นหนุ่มสาวขึ้นใหม่เนาะ เฮาเฒ่าเฮาแก่ไปแล้ว เฮาอาจจะได้กลับมาอยู่บ้านอยู่ช่อง อยู่บ้านเกิดเมืองนอนเฮาเนาะ แน่นอนแหละพี่น้อง คนลาวปัจจุบันนี่มันก็ถ้าเปรียบเทียบก็เหมือนกับนกหั้นแหละพี่น้อง ช่วงแบบยังหนุ่มยังสาวอยู่ก็ออกไปหาอยู่หากินเนาะ ถึงเวลาก็ต้องกลับฮัง ถึงเวลาก็ต้องกลับรังพี่น้อง เหมือนนกแหละพี่น้องเอ้ย ถึงเวลาก็ต้องกลับฮังเนาะ เป็นธรรมดาแหละ ปัจจุบันนี่มันก็หาเงินหาทองบ้านนอกเฮามันก็ค่อนข้างที่จะหายากพี่น้อง มีแต่แบบว่าเข้าไปในเมืองหรือว่าไปประเทศไทยหลายกว่าพี่น้อง ส่วนหลายก็ไปประเทศไทยหลายพี่น้อง ปัจจุบันนี่คือแบบว่าประเทศไทยเท่ากับแบบว่าส่ำเมืองหลวงของประเทศลาวเนาะ เพราะหยัง เพราะว่าเฮาเห็นคนไปหลายเด้พี่น้อง แบบส่วนหลายก็มีแต่แบบไปประเทศไทย คนที่มีลูกมีเต้าก็ปะให้ ພໍ່ແມ່ລ້ຽງເນາະ. ພໍ່ແມ່ໄປໃສ? ໄປປະເທດໄທ ໄປຫາເງິນอยู่ที่ประเทศไทย นั่นแหละ ເຮົາຈັ່ງວ່າທຸກມື້ນີ້ແບບວ່າປະເທດໄທສ່ຳເມືອງຫຼວງຂອງລາວເນາະ คนลาวไปหลายเด้พี่น้อง ไปทำงานทำการเนาะ บ้านเฮามันกะงานกะมี แต่ว่ามันกะมีน้อยพี่น้อง มันมีบ่หลายเนาะ เขาเจ้าก็เลยเลือกไปที่ประเทศไทยหลายกว่า แบบว่างานมันหลายเด้ เงินเดือนกะค่อนข้างที่จะสูงกว่าบ้านเฮาเนาะ เขาเจ้าก็เลยเลือกไป บางคนเนี่ยพี่น้อง ได้เฮือนได้ซานเนาะ หาเงินอยู่ที่ประเทศไทย หลายๆอย่างเด้ ถ้าเฮาเก็บเก่ง แบบว่าประหยัดใช้ประหยัดจ่ายเด้ ตอนนี้เฮากะสิได้ออกจากหมู่บ้านเขาเจ้าแล้วพี่น้อง อันนี้เป็นบรรยากาศแบบยามมื้อแลงพี่น้องเนาะ มันกะค่อนข้างที่จะบรรยากาศดีแน่เนาะ ข้าวกะเหลืองเต็มไฮ่เต็มนาแล้วพี่น้องเนาะ ช่วงนี้กะเป็นช่วงแบบเก็บ ฤดูกาลเก็บเกี่ยวแหละเนาะ ชาวนาคือบ้านนอกคือเฮานี่กะแบบว่า ถึงเวลาเฮ็ดไฮ่เฮ็ดนากะเฮ็ดนาพี่น้อง อันนี้กะสิเกี่ยวข้าวแล้วนี่กะ คือแบบว่าชีวิตคนเฮามันกะส่ำนี้เนาะ หมุนเวียนไปพี่น้อง เฮ็ดแบบว่าเกี่ยวข้าวเฮ็ดนา เฮ็ดนาเกี่ยวข้าวตามแบบชนบทหรือว่าบ้านนอกเฮาเนาะ กะดีกว่าเฮาไปซื้อเขา มันกะแพงพี่น้อง อันนี้เฮาก็ออกมาสู่ถนนใหญ่แล้วพี่น้อง เส้นทางเส้นนี้ก็สิขึ้นไปตัวเมืองสะหวันนะเขตพู้นแหละพี่น้อง บรรยากาศก็ดีเนาะ ตอนนี้เฮาก็สิเดินทางแบบกลับแล้วพี่น้อง มันก็ค่ำแล้วเนาะ แบบว่ามันค่ำแล้วพี่น้อง เฮาก็สิเดินทางกลับหมู่บ้านเฮาเนาะ บรรยากาศดีแฮงพี่น้อง บางบ่อนก็ยังบ่สุก ข้าวก็ได้พี่น้อง ก็ยังแบบว่าเขียวชอุ่มอยู่เนาะ แต่ว่าบางบ่อนที่แบบว่าเขาเจ้าดำก่อนดำหยัง มันก็สิสุกก่อนเนาะ ก็สิได้เกี่ยวก่อนนะพี่น้อง ตอนนี้ก็แบบฟังฟ้าฟังฝน บางคนก็ย้านฝนตกนำก็มี เพราะว่ามันยังบ่ทันเบิดฝนคักปานใดเท่าที่เฮาเบิ่งเนาะ เพราะบางมื้อก็ยังมีฟ้าฮ้องฟ้าหยังอยู่พี่น้อง ป๊า พี่น้อง ไอ้รถอีแตนคันนี้คือมาแบบแก่คนเต็มรถอีแตนเลยพี่น้องนี่ ป๊าโต หัวช่องอยู่พี่น้อง อ้าว คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆเนาะ FC ทั้งฝั่งไทยและฝั่งลาวที่แบบเข้ามาติดตาม เข้ามาให้กำลังใจเด็กบ้านนอกเนาะ บ้านๆแบบคือเฮา เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ขอบคุณเนาะที่เข้ามารับชม ฝากพี่น้องกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดกระดิ่งให้นำ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง กับภาพบรรยากาศแบบชนบทบ้านนอกคอกนาพี่น้องเอ้ย พ้อกันคลิปหน้า สบายดี สวัสดีครับผม